สุดอาลัย สิ้นหลวงพ่อกำจัดเกจิดังเมืองชัยนาทคอหวยแห่ซื้อเลขพรรษาเลขอายุ เลขทะเบียนรถเกลี้ยงแผง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวเศร้ามานำเสนอท่านอีกแล้วนะคะ สิ้นเกจิดังนะคะ เมืองชัยนาทนะคะ หลวงพ่อกำจัด สุจิตโต เกจิดังแห่งวัดป่าสักอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทนะคะ ได้มรณภาพเมื่อเวลา 21:26 น.ของวันที่ 14 มิถุนายน 2564 นะคะ ด้วยมะเร็งปอด ณ โรงพยาบาลแพทย์ชัยนาท สิริอายุ 60 ปี 9 เดือน 5 วันนะคะ โดยในวันที่ 15 มิถุนายน 2564 คณะกรรมการวัด ศิษยานุศิษย์ทหาร ร่วมกตัญญูและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมขบวนเคลื่อนย้าย ร่างของหลวงพ่อกำจัดกับวัดป่าสักนะคะ เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาท่ามกลางสาธุชนและลูกศิษย์ลูกหากว่า 500 คนมารอรับนะคะ โดยทางวัดจัดตั้งบำเพ็ญกุศลศพจำนวน100 วันนะคะ นี่เลยนะคะ ประชาชนไปรอรับร่างของหลวงพ่อเยอะเลยนะคะ และแน่นอนนะคะ หลังจากเสร็จพิธีแล้วนะคะ ประชาชนก็ไปยังแผงลอตเตอรี่นะคะ หาซื้อเลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อกำจัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขพรรษาเลขอายุ แล้วที่สำคัญนะคะ ก็เลขรถที่เคลื่อนย้ายร่างของหลวงพ่อมาที่วัดด้วยนะคะ นั่นก็คือทะเบียนนี้นะคะกไก่ชชิง2560นะคะกไก่ชชิง2560นะคะ ซึ่งเลขรถนะคะ ไปตรงกับเลขอายุของหลวงพ่อพอดีนะคะ นั่นก็คือ60นี่เลขดังกล่าวเกลี้ยงแผงนะคะ เลขอายุท่านนะคะ นอกจากนี้นะคะ เลขเวลาที่ท่านมรณภาพนะคะ คือเวลา 21:26 น.นะคะ ในวันที่ 14 นะคะ ก็เกลี้ยงแผงเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งนี้นะคะ หลวงพ่อกำจัดเป็นเกจิภาคกลางสายธรรมยุตนะคะ ที่มีลูกศิษย์ลูกหานับถือเกือบทั่วทั้งประเทศนะคะ เด่นดังเรื่องวัตถุมงคลแคล้วคลาดปลอดภัย ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายกำจัดสิ่งอัปมงคลในชีวิต พรมน้ำมนต์อาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เจิมพาหนะเพื่อแคล้วคลาดวัตถุมงคลแต่ละรุ่นที่ออกมา แทบจะจองหมดวัดเลยทีเดียวนะคะ ออกมารุ่นไหนเกลี้ยงตลอดนะคะสำหรับประวัติของหลวงพ่อกำจัดนั้นนะคะ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2503 นะคะ ที่อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยนะคะ โยมพ่อเป็นชาวอำเภอภาชีนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ตอนโยมพ่อของหลวงพ่อนะคะ บวช พระรวยเป็นกรรมวาจาจารย์นะคะ ก็คือหลวงพ่อรวยวัดตะโก จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ซึ่งโยมพ่ออายุตอนนี้ 83 ปียังมีชีวิตอยู่นะคะ ส่วนโยมแม่นะคะ เป็นชาวตำบลห้วยกรดพัฒนาอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะคะ หลวงพ่อกำจัดได้บรรพชาอุปสมบทณวัด เทพกุญชรวรารามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะ พระอุปชา พระมงคล ธรรมพานี หรือหลวงปู่มัง ศิษย์หลวงปู่มั่น หลวงปู่อ่ำ อดีตเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดเทพกุญชรวราราม พระกรรมวาจาจารย์ พระครูพรหมจริยาริธร เจ้าอาวาสวัดมณีชนขันลพบุรี หลวงพ่อสังกัดนิกายธรรมยุตและเมื่อปี 2537 จึงเดินธุดงค์มาที่จังหวัดชัยนาท แท้จริงแล้วท่านตั้งใจเดินทาง ไปวัดหลวงปู่แหวน แต่พอธุดงค์มาถึงที่หลังวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยนาทท่านได้มาปักกรดในบริเวณที่ของนายสมานภูมิเมือง ต่อมาได้มีโยมผู้มีจิตศรัทธาซื้อที่ป่าสักถวายผืนแรก เป็นผืนนาเก่าจำนวน 12 ไร่ ผู้ที่ซื้อถวายคือคุณยุพินอมาตยกุลซึ่งเป็นชาวพระนคร และต่อมาหลวงพ่อได้เริ่มสร้างวัดและถาวรวัตถุต่างๆ และได้รับตาตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าสักรูปแรก เป็นเจ้าคณะตำบลหางน้ำสาครธรรมยุตและได้รับสมณศักดิ์ตาตั้ง เป็นเจ้าคณะตำบลชั้นโทในนามพระครูสุจิตตสังวรคุณ หรือหลวงพ่อ อยู่สายวรคุณ สายหลวงปู่อ่ำหรือพระเทพวรคุณจึงได้ สร้อยชื่อวรคุณติดตามมา และหลวงพ่อได้ก่อสร้างเจดีย์ รายองค์ใหญ่และได้สร้างโบสถ์ซึ่งมี คุณโยมอุปถัมภ์หลวงพ่อในการสร้างคือคุณหญิงใหญ่เสถียรสุดอยู่ที่กรุงเทพมหานครเป็นเจ้าภาพ หลวงพ่อได้มีลูกศิษย์ลูกหามากมายและได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลายรุ่น จนเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักสะสมพระเครื่องและวัตถุมงคล ทั้งนี้นะคะการจากไปของหลวงพ่อกำจัดนะคะได้นำมาซึ่งความโศกเศร้าเสียใจให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะคะ พอลูกศิษย์ลูกหาทราบข่าวการมรณภาพของท่านนะคะ ทุกคนพร้อมใจกันเดินทางไปรับร่างของท่านตั้งแต่โรงพยาบาลมายังวัดป่าสักจำนวนมากนะคะ ลูกศิษย์ร่วมๆกว่า 500 คนนะคะ ไปรอรับร่างท่านตั้งแต่เช้ากระทั่งจนเสร็จงานพิธีนะคะ ในขณะที่แผงขายลอตเตอรี่นะคะ เลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันมรณภาพ เลขอายุของท่านนะคะ วันเดือนปีเกิดของท่านประมาณนี้นะคะ เลขรถที่มาส่งร่างท่านที่วัดนะคะ แล้วก็เลขเตียงโรงพยาบาล บรรดาคอหวยแห่มาตีเลขเด็ดกันอย่างเนืองแน่นเลยนะคะ และแห่ซื้อเลขดังกล่าวเกลี้ยงแผงเลยนะคะ หลังจากพ่อค้าแม่ค้าทราบข่าวมารอขายเต็มเลยนะคะ ที่บริเวณวัดป่าสักจำนวนมากนะคะ โดยทางวัดป่าสักนะคะ จะบำเพ็ญกุศลเป็นเวลา 100 วันนะคะ โดยหลวงพ่อกำจัดนะคะ ท่านมรณภาพในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 ในเวลา 21:26 น.นะคะ สิริอายุรวม 60 ปี 9 เดือน 5 วันนะคะ ซึ่งเลขอายุของท่านกับเลขรถโรงพยาบาลที่มาส่งร่างท่านที่วัดนะคะ ตรงกันนะคะ นั่นก็คือ 60 นะคะ 60 นะคะ ตรงกันทำให้บรรดาคอหวยนี่หาซื้อกันจ้าละวันเลยนะคะ รวมไปถึงเลขวันเดือนปีเกิดของท่านนะคะ ท่านเกิดวันศุกร์ที่ 9 กันยายน 2503 นะคะ เลขทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับท่านนี่ขายดีเกลี้ยงแผงเลยนะคะ เพราะทุกคนเชื่อว่าหลวงพ่อนะคะ ท่านจะให้โชคกับทุกคนนะคะ แม้ว่าท่านจากไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ